ก็มาเลือกเหรียญที่เราจะขายสมมติผมมีเหรียญ USDT เหมือนเดิม USDT เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องการขายเราก็แค่มาเลือกที่ขายนั่นเองนะครับ เลือกที่ขายปึ้ง ขาย สมมติผมต้องการขายตอนนี้เราก็มาเลือก Market แล้วก็ใส่จำนวนลงไปนะครับหรือว่าเราขี้เกียจพิมพ์เราต้องการขายทั้งหมดเราก็เลือกที่ 100% เหมือนเดิมนะครับ 100% ผมไม่มีเหรียญที่จะขายนะครับ
เพิ่นสิลงเลยบ่ไอ้เหรียญของจริงเลยบ่มันสิได้เอา
ได้นะครับ
เข้าไปให้เบิ่งอะนะ
เหรียญ
มันสิบ่ได้สมมุตินะไอ้สมมุติก็บ่เป็นจักเทื่อเด้
ผมก็เลือก100เหรียญเหมือนเดิมนะครับ
ครับบ่คนที่ว่าที่ลงรหัสใหม่น่ะ
เพียงแต่ว่า
ลงซื้อเหรียญน่ะ
เปลี่ยนเป็นขายนะครับ100เหรียญปุ๊บ เราก็ขาย เราก็กดยืนยันนะครับว่าเราจะขายนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราขายปุ๊บเราก็กลับมาดูที่ wallet ของเราเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันขึ้น USD ไหมเงินบาทไหมถ้ามันขึ้นแสดงว่ามันขายให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็เราก็กลับไปดูเช็คดูเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราทำรายการนั้นสำเร็จถูกต้องตามขั้นตอนไหมนะครับ ถ้าถูกต้องตามขั้นตอนส่วนมาก จะขึ้นเป็นเงินบาทให้อยู่หน้า wallet ของเราเองนะครับ
โอ้เจ้าพ่อเขายืมมานั่งเหรอ
โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปนี้เราก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเราเอาแค่ซื้อเหรียญขายเหรียญก่อนก็พอนะครับ เดี๋ยวต่อไปการถอนเหรียญเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กัน อีกคลิปนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเค thank you เดี๋ยวจะโอนเงินเข้าไปซื้อเหรียญได้พอเด้อ ถ้าเขาจะเอาจริงนะถ้ามันสมมุติแล้วมันก็บ่เห็นการเฮ็ดอันจริงนะเดี๋ยวให้เขาโอนเงินมา
อ๋อ
กินข้าวแล้วบ่
โอเค โอ้อย่างเงี้ย
<laughs> แล้วจะมีค่าสอนให้อาจารย์อยู่